ล่าสุดหมอดูดังระดับประเทศถึงขั้นด่ากูแล้วนะหมอดูดังระดับประเทศลูกศิษย์สงหยกูดูกูอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะด่ากูว่าเด็กเมื่อวานซืนกูตกใจมากนะกูก็เลยตอบไปว่าอ๋อมึงก็แก่กะโหลกกะลาเหมือนกันมึงด่ากูเป็นเด็กเมื่อวานซืนมึงก็แก่กะโหลกกะลาพอกันกูบอกแล้วนะอย่ามาด่ากูอย่าให้ต้องถอนงอกกันงอกมึงเนี่ยมีแต่ความเลวความชั่ว เพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กต้องถอนหงอกทําตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้หน้าเคารพนับถือทําตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้สมกับครูบาอาจารย์ในการที่มึงสอนมึงทําอย่าเที่ยวตําหนิติติงละลานชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของมึงกูพูดทุกอย่างตามหลักสักจจะความจริงกูพูดทุกอย่างตามหลักคําสอนพระเจ้ามึงปฏิเสธทุกอย่างในหลักคําสอนพระเจ้า มึงไม่ไดเอาหลักคําสอนพระพุทธเจ้ามีแต่แอบอ้างเอาคําว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสุดแต่ทําเดรัจฉานวิชาศึกษาแต่ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่มีอะไรเลยที่มึงสอนออกมาจะเป็นหลักคําสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะแต่มึงมีหน้ามาตีกูด่ากูว่าเป็นเด็กเมื่อวนสื่อศึกษาธรรมะไม่ละเอียดละอ่อนไม่ปฏิบัติตามธรรมไม่มีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กูคือพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์กูมีไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูครูพวกมึงมีครูคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่มีอย่ายุ่งวุ่นวายกับกูเลยมึงสู้ความจริงกูไม่ได้หรอกถ้าแน่ก็มาคุยกันถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้มันสามารถเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่กูพูดตามหลักคำสอนจัดได้นะ กูจะเอาความจริงไปฟาดหน้ามึงกูจะเอาความจริงไปถอนหงอกมึงเพราะมึงด่าก,กูว่าเด็กเมื่อวันศสื่์กูจะเอาความจริงไปตีหน้าความเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาแกกะโหลกกะลาแบบมึงเอาตามนี้นะเดี๋ยวจะหาว่ากูหงอไม่พูดเลยอันนี้กูไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่มึงพูดมันเป็นการสำลอกสันดานความเลวความชั่วออกมา แทนที่จะอยู่ดีๆอยู่สงบสงบเงียบๆแต่ดันสำลอกความเลวความชั่วสันดานออกมาคือการกระทำหรือคำพูดคำวาจาของมึงเองคิดดีๆนะจะพูดจะเถียงกับกูคิดดีๆก่อนกูพูดทุกอย่างตามหลักเหตุผลตามหลักสักจจะากความจริงกูพูดตามหลักสักจจะากความจริงของสัมมาสมัมพุทธะมึงพูดทุกอย่างอยู่บนความเชื่อไม่มีหลักสักจจะความจริงแม้แต่ประการเดียว สิ่งที่มึงพูดออกมาเรียกว่าแสงหิ่งห้อยสิ่งที่กูกำลังพูดอยู่เรียกว่าแดดแสงตะวันแสงหิ่งห้อยกับแสงตะวันนะคิดดีๆแล้วด่ากูไม่ได้โพสต์เดียวนะถ้าด่ากูโพสต์เดียวกูจะไม่ว่าเลยเลยอีโพส์ยาวๆอะนะ ลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูเฉยๆมากเลยกูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกูแค่ตกใจนิดๆกูไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนนับหน้าถือตามากขนาดนี้จะใช้วาจาชั่วหยาบเช่นนี้ในการตําหนิติติงคนอื่นกูไม่คิดเลยจริงๆตอนแรกกูคิดว่าโพสต์เนี้ยจะจบไปนะกูก็เฉยๆมีคนส่งให้กูดูอีกจนกูต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลายโพสต์มากหลายโพสต์มากที่พูดแขวะกูอะไรกู สารพัดลายโพสต์มากกูต้องจัดไม่จัดไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวเหิมเกริมเขาพูดถึงใครค้าใครค้าพวกมึงก็สารแนแล้วเกินใครค้าใครค้าสู่รู้สารแนจะต้องรู้ให้ได้ว่ากูด่าใคร สารแน่จริงๆกูวมห ah าสจั์ไทยแลนด์มึงรู้ป่ะอะไรกูจะพูดให้มึงฟังนะสิ่งที่กูตลกปกฮาม,มากที่สุดคือทุกวันเนี่ยมึงรู้หรือเป่าวว่าคนเนี่ยกลัวกูมากนี่คือสิ่งที่กูแบบมหาสจัญมากกลัวกู กลัวคนเนี่ยเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยแล้วมึงดูสภาพกูนะหัวล้านตัวดำผอมๆกระลองกรลองถือกระโถนใบนึงเป็นอาวุธกลัวกูเนี่ยกลัวกูกลัวเลยมึงดูสภาพกูน่ากลัวไหมเนี่ยมึงดูเอาเนี่ยถ้ากูทำอย่างเงี้ยกลัวไหมน่ากลัวไหมน่ากลัวมากโคตรน่ากลัวเลย สิ่งที่มหัศจรรย์รู้ไหมใครที่กลัวกูหมอดูล่างทรงคนทําพิธีกรรมสะดอกคอต่อชะตาพระดูดวงพระล่างทรงพระทําพิธีกรรมสะดอกคอต่อชะตามึงจะดูเลยนะว่าคนที่เกลียดกูจะอยู่ในเวนี้หมดมันกลัวกูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเอาความจริงพูดเพราะกูเอาความจริงออกมาประจานเพราะกูเอาความเลวความชั่วออกมาเปิดเผยต่อหน้าทําให้อะไรรู้ไหมทาให้พวกมึงอ่ะลืมหูลืมตา ทำให้พวกมึองหูตาสว่างทำให้พวกมึองฉลาดทำให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นกลลวงกลหลอกทำให้พวกมึองรู้ว่าอะไรเป็นความเห็นผิดทำให้พวกมึองรู้ว่าตามหลักสัจจะความจริงและเหตุผลตามหลักคําสอนพระพุทธเจ้าเป็นยังไงมันเลยกลัวก็เลยเริ่มอะไรเริ่มด่ากูเริ่มเกลียดกูเริ่มบูลลี่กูเริ่มแอนตี้กูเริ่มต่อต้านกูแปลกไหม คนที่กำลังขวนขวายในการปกป้องพระศาสนารักษาพระธรรมทําให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาออ่นไปตามดวงชะตาราศีเวทมนตคุณใสสะดะ้อต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเมิดแว่นเวียนเทียนทําพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟแล้วจ่ายเงินจ่ายทองกลัวกูกลัวกูกับน้ำไหลไฟดับถึงขั้นล่างทรงจะเริ่มขอดีเบตกูออกทีวี กูไม่กลัวนะกูรับแต่ถึงเวลาต่อหน้านะกูไม่ด่าหรอกกูเอาความจริงไปฟาดอย่างเดียวมึงจําไว้นะกูรู้จักการเทศะเวลากูคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลับผู้ใหญ่กูยกมือไหว้เขาไม่ใช่ลูกศิษย์กูแม้จะเด็กกว่ากูกูก็ยกมือไหว้มึงจําเรื่องนี้ไว้อย่างหนึ่งใครเกลียดกูกูก็ยกมือไหว้เวลาเจอต่อหน้ากูจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาก้ายต่อใคร แม้เขาจะเกลียดชังกูขนาดไหนแม้เขาจะรังเกียจรังงองกูขนาดไหนกูก็ยกมือไหว้เขาแล้วกูไหว้ก่อนด้วยอยู่ต่อหน้ากูจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ด่าไม่ยาฆ้าพยาบา,บาทมานร้ายกูจะสำรวมระวังที่สุดที่จะทาได้กูจะมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ความสุภาพเรียบร้อยตามฐานะการลเทศที่กูต้องอยู่ในบริบทนั้นแต่ในไร์สดกูใส่เต็มกูจัดเต็มเพราะอะไรนี่คือเวทีกู นี่คือสไตล์การสอนกูนี่คือวิธีการแก้ไขความเห็นผิดของกูนี่คือการฉะปะชาดะในการทําลายอีพุกเดรจฉานวิชากูจะทําลายให้หมดกูบอกแล้วกูเกิดมาเพื่อทําลายล้างทําลายอะไรทําลายกิเลสในใจมึงทําลายอะไรทําลายเดรจฉานวิชาที่พวกมึงมีความเห็นผิดกันอยู่กูจะเกิดมาเพื่อทําลายกูจะไล่เอากระโถนเนี่ยทำลายสันดานชั่วๆเร็วๆของมึง แล้วกูจะไล่ทำลายอีเดลชานวิชาทั้งหมดกูไม่ได้ากูไม่ได้ทำลายหมอดูนะกูทำลายศาสตร์วิชาเพราะอะไรมันไม่ใช่สัจจะความจริงดังนั้นเวลากูด่ากูชี้โทษกูตําหนิตีติงกูไม่ตาหนิตีติงที่ตัวหมอดูกูตําหนิต่อศาสตร์กูตําหนิต่อความเลวความชั่วกูตําหนิต่อพฤติกรรมการกระทําที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการทําให้คนมีความเห็นผิด นี่ต่างหากที่กูตำหนิคนที่พูดด่ากูเนี่ยนะหมอดูระดับประเทศเนี่ยบอกว่ากูเนี่ยใช้การโกหกคำโตบอกว่ากูเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่กูเนี่ยด่าเขาเอามาให้ดูหน่อยกูฝากไปหน่อยนะใครที่รู้ฝากไปบอกหน่อยเอาวิดีโอที่กูด่าเขาไหมกูดูหน่อยแล้วพูดว่ากูโกหกคำโตที่กูไม่เคยด่าเขาเอามาให้กูดูหน่อยถ้ามีวิดีโอที่กูด่าเขาจริงๆไม่นับอันนี้นะ เพราะอันนี้กูด่าแล้วอันนี้นับไม่ได้นะเพราะกูกําลงด่าอยู่ไม่ต้องนับอันนี้กูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ากูเคยด่าเขาไปเอามาถ้ากูด่าเขาจริงเอยชื่อเอ่ยนามเขาแล้วด่าเขาจริงบริภาษเขาจริงกูจะก้มขอโทษตรงนี้เลยกูจะขอโทษตรงนี้เลยเพราะกล้ากล่าวตู่กูว่ากูโกหกคำโตกูเคยเอ่ยชื่อเขาจริงเอยชื่อจริงเลยยอมเลยเอ่ยชื่อจริง เอ่ยว่าอะไรขออนุโมทนากับอาจารย์ท่านนี้ได้นะโอ้ยดีมีประโยชน์มากเลยเพราะอะไรเพราะเขาอนุโมทนาบุญมาเขาร่วมทําบุญมาสองหมื่นบาทตอนที่กูทําบุญถวายหลวงพ่ออินถวายล้านห้าถวายวัดป่านะคําน้อยเขาร่วมมาสองหมื่นกูเอ่ยชื่อเขาเพอต้องการอนุโมทนาสาธุกับเขาที่เขาร่วมในการบริจาคมานั่นแหละคือการเอ่ยชื่อและเอ่ยในทางที่ดี ไม่ได้เอ่ยในทานที่เสียหายเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจใหม่ถ้ามีคลิปนั้นส่งมากูจะอัดวิดีโอขอโทษกูเป็นคนไม่มีอัตราต,ตัวตัวไม่มีมานะที่ิกูสามารถยกมือไหว้ขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เลยถ้ากูบริภาาจริงแต่ถ้ากูไม่ได้บริภาาจริงคนที่ควรขอโทษคือมึงนะไม่ใช่กูเพราะมึงใส่ร้ายป้ายสีเริ่มทําสันดานชั่วช่วเร็วๆใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงโมคะบุรุษ ลำพังทํำเดราฉานวิชาก็แย่พอตัวอยู่แล้วยังใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงอีกโมคะบุรุษกูว่จินตนาการได้เลยนะกูว่มองออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเริ่มกูเห็นเงียบมาตั้งนานตลังมาเริ่มเดือดเนื้อร้อนใจเพราะอะไรสะแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มเดินห่างจากมัน แสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มฉลาดขึ้นกูไม่ได้พูดจาะจ,จงคนใดคนหนึ่งนะกูพูดทั้งหมดเลยที่มึงออกมาดิ้นกันเนี่ยแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหามึงเริ่มฉลาดขึ้นแล้วแสดงว่าลูกหินลูกหามึงที่เคยดูเดืองทาพิธีกับมึงเนี่ยเริ่มหนีตัวตีตัวออกหาก่างเริ่มโพสต์เริ่มแชร์คลิปวิดีโอก,กูแสดงว่ามันเริ่มมีเหตุปัจจัยแบบนี้มันเลยเริ่มดิน้นเพราะคนเริ่มตาสว่างคนเริ่มฉลาดออกจากสยศาสตร,ร์ออกจากเดรจฉานวิชา ก็เลยพยายามเริ่มปรเทคป้องกันตัวเองอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้พวกมึงเนี่ยรู้หลักสักจจะความจริงของพระพุทธเจ้ามึงฟังเอานะคนคนหนึ่งที่พยายามจะให้พวกมึงเนี่ยได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าให้มึงอยู่บนหลักเหตุและหลักผลอยู่บนหลักการกระทำทางกายวาจาและใจคือการกระทำของตัวมึงเองทำสิ่งไหนย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไม่ทำสิ่งไหนมึงย่อมไม่ได้รับผลของการกระทำนั้น เนี่ยคนคนหนึ่งกำลังสอนความฉลาดให้มึงกับอีกคนหนึ่งกํำลังพยายามว่าอย่าไปเชื่อมันนะพวกเราทุกคนต้องมีดวงชะตาเป็นที่ตั้งประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันม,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 มาเราจะเริญเติบโตมาได้พิธีกรรมเหล่านี้มันจะเริญเติบโตมาด้หมอดูล่างทรงเราต้องรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้การสะดอดข้อต่อชะตาการทำพิธีลัคนาราศีดวงดาวในการเกิด มันมีผลต่อการรักษาชีวิตมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองพวกเราต้องช่วยกันรักษาตัวนี้ไว้นะพวกเราต้องเสียเงินให้หมอดูกันนะพวกเราต้องเสียเงินให้ร่างทรงกันนะพวกเราต้องรักษาร่างทรงหมอดูสะดอกข้อต่อชะตาพิธีกรรมเหล่านี้เราต้องรักษาไว้นะพวกเราต้องช่วยกันรักษาในการเสียเงินเสียทองนะพวกเราต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับหมอดูร่างทรงต่อไปนะพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการดูดวงพวกเราต้องใช้ชีวิตด้วยการเอื้ออำนวยต่อการดูดวงนะ พวกเราต้องปกปักรักษาคุ้มครองหมอดูไว้นะพวกเราอย่าไปใช้ชีวิตบนการกระทําของตัวเองพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อพวกเราอย่าไปใช้ชีวิตด้วยการกระทาทางกายวาจาใจ,าจาสุจริตด้วยตัวเองพวกเราต้องขวนขวายในการบนบานสารกล่าวทําพิธีสดอข้อต่อชะตากันนะเนี่ยมึงฟังเอาสิคนหนึ่งขวนขวายในการที่บกมึงมีความเห็นผิดไปเรื่อยโง่ลงไปเรื่อยดัาดาไปเรื่อยอีคนหนึ่งพยายามที้มึงเจริญขึ้นเจริญขึ้นมึงฟังเอาว่ามึงจะเชื่อใคร พิจนาเอาเองกูบอกแล้วถ้ากูพูดเนี่ยกระเทือนยิ่งหมอดูล่างทรงออกบรรดากูมากเท่าไหร่มึงยิ่งกระเทือนมากขึ้นตัวนั้นเพราะกูจะตอบโต้ด้วยหลักสัจจความจริงมึงไม่มีทางเถียงความจริงพน้นมึงจะอ้างประเพณีปู่ย่าตายายทำตามตามกันมามสืบทอดกันมาต้องรักษาขนทรทมเนียกูไม่สนใจขนทรทมเนียประเพณีกูสนใจแค่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะนั่นคือเงื่อนต้นเงื่อนปลายเป็นที่สุดแห่งการพ้นทุกข์กูได้ยินบางประโยคด้วยนะใช้คำว่าอะไรรูม้มะสุดโต่เดี๋ยวกูขออ่านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื่องจากว่าเขาดังระดับประเทศจะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันได้ง่ายจะเกิดการกระเทือนกันได้ง่ายคนจะเข้าใจผิดได้เดี๋ยวกูจะขออ่านให้ฟังเฮ้ยใครมีวะส่งให้อีกทีนี่วะเดีย๋ยวจะหาเจอปะวะเนี้ย ไม่ใช่ว่าอ่านทั้งหมดนะกูจะอ่านบางคำบางประโยคให้มึงฟังว่าเขาพูดถึงหลักคำสอนพระเจ้ายังไงเดี๋ยวกูหาก่อนใครเป็นคนส่งให้กูดูก็ไม่รู้ใครเขาไม่รู้เขาสารแน่ส่งให้กูดูเฮ้ยใครมีว่าส่งมาในส่วนตัวให้กูดูอีกทีดิวะหาไม่เจอวะ่ะกูจะขยี้ ไอส่งมาในส่วนตัวให้หน่อยดิวะในในในแอปเขียวอ่ะในไลน์อ่ะใครรู้ว่าส่งมาีกทีดิกูจะขยี้ให้แหลกเป็นยาหยอดตาเลยเหมือนสมัยพุทธกาลอะ่ะพระพิสุเหาะขึ้นไปเอาบาทเอาบาทอะไรนะเอาบาดไม้ใช่ไหมหวังอยากได้ทรัพย์ของคลือหั์พระพุทธเจ้าสั่งเลยบดขยี้บาทไม้นี้ เอาไปทํายาหยอดตาแล้วสั่งพระพุทธเจ้าสั่งเลยว่าห้ามต่อจากนี้ห้ามมีพระภิกษุรูปใดใช้บาทไม้ประเภทนี้อีกห้ามใช้ใครใช้ปาปินิสกิยะปาจิตติกูจะขยี้อ่ะส่งมาแล้วเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูเอาบางบางข้อนะบางข้ออ่านยาวไม่ไหวเยอะ วันนี้มีไอ้บ้าคนหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ไอ้บ้าคนหนึ่งปกติถ้าเราเชื่อศรัทธา,าใครอะไรต้องมีผลประจักษ์เชิงสัทลิ์ชีวิตมึงประจักษ์เชิงสทธิ์อะไรบ้างเหรอสัทลิ์ในการทำพักอะไรเครื่องรางของขัง,งอย่างหนึ่งแต่เจ๊งอย่างนี้เหรอหรือย,อยังไงไม่เข้าใจนั่นเรียกว่าประจักษ์หรือบ่าประจักษ์แจ้งเลยว่าขายไม่ได้ เป็นหนี้เป็นศินไปหลายสิบล้านนั่นเรียกว่าเชิงประจักษ์ใช่ไหมสอนชี้แนะเราได้เราจึงมีความเชื่อถือศรัทธาคนบ้าบ้าสร้างกระแสให้ตนมีตัวมีตนด้วยการจับเอาปมด้อยตนจุดเสียจุดอ่อนปัญหาสังคมซึ่งมันก็เป็นปกติมีในทุกสถานะชนชั้นอาชีพเพศวัย เอามาบูลลี่กูไม่เคยบูลลี่ใครกูพูดทุกอย่างตามความเป็นจริงกูถามว่าไอ้เรื่องพูดที่กูพูดมีอะไรบ้างไม่จริงพูดมาสิตอบได้ไหมนั่นมันคือปัญหาในสังคมที่โดนคนประเภทพวกมึงเนี่ยสอนแบบผิด,ผดเมื่อมึงสอนผิดมึงก็ไล่คนเหล่านี้ไปจ่ายเงินให้มึงเพื่อจะได้พยากรชีวิตเขาแล้วมึงก็แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิต ด้วยการเสียเงินอันเป็นส่วนที่ยงยึดสังคมประเทศไทยสืบทอดกันมายาวนานโดยอ้างว่าเป็นแนวคำสอนพุทธเจ้าใช่ครับแนวทางพุทธเจ้าที่สุดมึงฟังนะมึงฟังนะแนวทางของพุทธเจ้าที่สุดสุดตรงคือมึงดูเขาใช้คำนะ ที่สุดสุดโตง่งคือตัดโลกวางขันห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนามักผลนิพพานใช้คำว่าอะไรสุดโตง่งคำสอนของผูุ้ดธเจ้ามันใช้คำว่าสุดโตง่งมึงฟังกันเอาเองนะกุกูกอปี้มาวางเลยนะแต่พระพุทธองค์ยังมีข้อธรรมสำหรับคารวะผู้ครองเรือน เพื่อให้สาธุชนได้ปฏิบัติอบรมขัดเกลาตัตนเองสั่งสมบุญบาร,รมีเพื่อละจากโลภสมมุติไปสู่ววมุติไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ค่อยเป็นค่อยไปได้แก่ศีลหานุปุปิกถาอิทธิบาสีบุญกิริยาวัตถุโภคาอาธยะมร์แปดทิด6กอนุสติธรรมที่มึงพูดมากูสอนหมดเลยซึ่งดำเนินในวิถีมาตลอดเปิดเผยป,ประจักษ์แจ้งแก่คณะสิทธิมหาชนยาวนานเกือบ30ปี หมายความว่ามึงเหรอสอนเหรอมึงสอนเหรอมึงจะสอนได้ไงในเมื่อมึงทำเดราชวิชาอยู่มึงยังทําพิธีกรรมสะดอกเข้าต่อชะตายังคิดว่าพญานาคโดยบรรดาชีวิตมึงให้เกิดความรวยความจนยังพาคนแห่เหรไปกราบไหว้เทพเทวาพาคนแห่เหรไปกราบไหว้พญานาคไปสร้างพญานาคมึงบอกว่ามึงสอนของพวกนี้เป็นของขัดแย้งกับบทเลยแต่มึงบอกมึงสอนถ้าไปตื่นทำ ตื่นจริงหรือถามใจตนเองดูถ้าตื่นทำจริงจะไปทางหลุดพ้นนิพพานได้จริงๆตัดทุกอย่างได้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยอากวนอนุโมทนาด้วยอันนี้พูดดีแต่ถ้าไม่ใช่ละ่ะนี่จะอนุโมทนาก็ยังอนุโมทนาไม่สุดยังมีของหมุนกลับมาแขวนิดนึงตอนแรกกูดีใจมากเลยนะโอ้เขาอุตสาหอนุโมทนากับกูนะว่าถ้าตื่นรู้ตื่นทำจริงก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยแต่ ถ้าไม่ใช่ละ่ะนี่ยังหมุนกลับมายูเทิร์นกลับไปแล้วนะตอนแรกจะขึ้นเทเวนะขอวนกลับมานิดนึงแต่ถ้าไม่ใช่ละ่ะกระแสที่เกิดขึ้นเมามันมันจะทำลายวิถีประเพณีแล้วมึงก็ส่งไม้กูแค่นี้มันมีอีกไหมเนี่ยมันตัดจบแค่นี้นะมีอีกไหมเนี่ยมึงฟังใหม่นะกูจะย้ำเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง ใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุดสุดตรงสุดตรงคือตัดโลกวางขันห้ารู้อริยสัจภาวนามรรคผลนิพพานมึงฟังคำนี้ไว้นะเขาบอกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดตรงอันนี้กูไม่ได้ขยี้นะอีกทีหนึ่งใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุด สุดตรงคือสุดตรงคือตัดโลกวางขันห้ารู้อริยสัจส,สีภาวนามรรลนิพพานมันบอกว่าสุดตรงเนี่ยเหรอคนที่จะกล้าสอนธรรมะพระพุทธเจ้าแต่พูดว่าธรรมะพระพุทธเจ้าสุดตรงธรรม,มะของพระพุทธเจ้าเรียกว่ามัชิมาปฏิปทา หลักการหลักเกณฑ์ของการเดินสายกลางธรรมะของพระองค์คือสายกลางแต่ไอคนนี้พูดว่าสุดโตง่งกูไม่แปลกใจที่เป็นหมอดูไม่แปลกใจเลยสักนิดเดียวที่ยังทำในรชาวิชาไม่แปลกใจเลยย้ำอีกทีหนึ่งสุดโตง่ง คำสอนพระพุทธเจ้าสุดตรงไม่ได้ขยี้นะไม่ได้ขยี้คำสอนของพระพุทธเจ้าสุดตรงมรรคผลนิพพานะนิยสัสสีมรรคปรโยแปดศีสมาธิปัญญาภาวนาสุดตรงหมอนดูระดับประเทศท่านหนึ่งพูดไว้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดตงใช่ครับสุดตง มันพูดเองนะกูไม่ได้พูดนะกูบอกแลย้วย่ามาเถียงกับกูเลยคนหนึ่งถือความเชื่อคนหนึ่งถือความจริงถ้ากูยังเป็นหมอดูแบบมึงนะ กูไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้เลยกูจะไม่กล้าแต่ต้องคำสอนพระเจ้าเลยเพราะอะไรกูยังเลิกทำไม่ได้กูจะไม่กล้า,าคำสอนพระเจ้าไปสอนใครเลยเพราะกูทำไม่ได้กูจะไม่กล้าบอกใครเลยว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำแล้วจเจริญอันนี้ทำแล้วรุ่งเรืองกูจะไม่กล้าพูดเลยเพราะอะไรเพราะกูยังเลิกเดรัจฉานวิชาไม่ได้กูยังทิ้งความเห็นผิดไม่ได้ กูจะไม่กล้าพูดเลยกูจะเงียบกูจะหลบกูจะทําตัวเล็กกูจะเอาตัวเนี่ยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในกระถักูจะกูจะเอาหัวเนี่ยมุดลงไปในกระถันกูจะแบบแต่มันเอาข้าไม่ได้ไงกูจะทําตัวเล็กที่สุดอยู่ในกระถนกูจะจะโดดลงไปแล้วกูจะทําตัวเล็กกจิ้วเดียวอยู่ในกระถัเน่ยนะกูจะบอกให้กูจะไม่กล้าปรีปากพูดแม้แต่คาเดียวกูจะไม่กล้าเลยกูจะไม่กล้าจริงๆเพราะอะไรกูกลัวโดนเขากะแทกกูกลัวโดนเขาตีกระบาลกลับมา ด้วยความจริงพระพุทธเจ้าทรงบรรลือสีหนาคว่าธรรมะของพระองค์ไม่มีสมณะพราหมณ์เหล่าใดสามารถคัดง้างในคำของพระองค์ได้จำไว้นะหมอดูล่างทรงที่ยังเอาพิธีกรรมสะดอข้อต่อชะตาการพยากรณทำนายทายทักแล้วไปแก้ดวงแก้กับทำนายทายทักฉบับลาสาลไรพยากรทำนายลาศีอะไรต่างกันนะ พวกนี้ไม่ใช่พุทธศาสนาแต่แค่มีศรัทธาในคําสอนพระเจ้าหรือศรัทธาในพระเจ้าแต่การกระทําของเขาเรียกว่าการกระทําของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเพราะฉะนั้นพวกหมอดูร่างทรงอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรพวกคุณเนี่ยมีหน้าที่ในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าและมีศรัทธาในพระเจ้าเพียงหน่อยเดียวเท่านั้นเพราะอะไรคุณยังไม่ยอมทิ้ง ประเพณีที่คุณทำตามๆกันมาของาศาสนาพราหมณ์การบูชาไฟของาศาสนาไหนพราหมณ์การทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนเป็นาศาสนาไหนพราหมณ์การพยากรณ์ทำนายไทยทักด้วยรูปแบบต่างๆการเสี่ยงทายการพยากรณ์การเสี่ยงทายการสบุกเสกเลขยันการทำนายไทยทักดวงดาวราศีวันเกิดวันเดือนปีคืนเลิกหามยามทีเป็นของพราหมณ์ พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำนี่เรียกว่าเรื่องนอกแนวไม่ใช่คำสอนดังนั้นใครที่ยังทำเรื่องนอกแนวอยู่แล้วพยายามจะมายกตัวเองให้อยู่เหนือจากหลักคำสอนแล้วมาติติงคนที่กำลังสอนทำพระพุทธเจ้าอย่างตรงไปตรงมาตามหลักคำสอนเป็นกูกูจะอยู่เงียบๆกูจะทำตัวเล็กๆและกูก็จะทำเดรัจฉานวิชาของกูในการทำมาหากินต่อไป กูจะไม่พูดมากเลยกูจะอยู่เงียบๆกูจะดูอย่างห่างๆกูจะไม่กล้าลงมาเล่นด้วยเพราะถ้าเล่นด้วยคนที่ตายคือมึงไม่ใช่กูแม้มึงจะมีแฟนขับมากขนาดนันก็ตามแฟนขับมึงจะเดินออกจากมึงมาเรื่อยๆเพราะมันจะพิจารณาตามหลักเหตุผลและหลักสักจจะความจริงกูบอกก่อนว่ากระเทือนนะ คำสอบพระเจ้ามึงชนะไม่ได้จําไว้เพราะมึงไม่มีวันชนะความจริงกูไปที่ไหนกูไม่เคยกลัวใครเพราะกูไม่เคยกลัวที่กูจะพูดความจริงแต่เวลามึงไปไหนมึงต้องกลัวเพราะอะไรเพราะมึงถือข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริงเป็นข้อมูลที่เป็นความเห็นผิดเป็นข้อมูลที่มึงประกอบใช้ชีวิตเป็นอาชีพด้วยการหาเลี้ยงชีวิตเนี่ยเพื่อได้จากเงินจากทองคนอื่นมา จากการเอาความเห็นผิดไปใส่ให้คนอื่นเกิดความหวาดกลัวกูไม่เคยได้ผลประโยชน์จากการสอนธรรมะกูไม่เคยได้ผลประโยชน์จากการพูดหลักสัจจะความจริงของพระเจ้าเพราะกูปัดประโยชน์เหล่านั้นออกจากตัวเองหมดอย่ามาเถียงอย่ามาเสียเวลาที่จะเอาชนะความจริงของพระเจ้าอย่าเสียเวลาเลย อยู่เงียเงยไปจะทําก็ไม่มีใครว่าทําหน้าที่ของตัวเองไปอยากจะดูดวงอยากจะสะดอกออย่าจะทาพิธีกรรมอย่าจะทําพิธีบวงสรวงทําไปแต่อย่ามายุ่งกับกูกูขอแค่นี้แหละขอแค่นี้เลยง่ายๆอย่ายุ่งกับกูแล้วเวลากูด่ากลับก็รับให้ได้นะอีคนแก่กะโหลกกะลารับให้ได้ด้วย